อ่ะสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาเพิ่มยอดกดใจนะคะใน ไอ จี นะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะคะ อ่ะขั้นตอนแรกนะคะ เพื่อนๆนะคะ เปิดแท็บใหม่นะคะ จากนั้นให้พิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ จากนั้นให้เลือกลิงก์แรกได้เลยนะคะ อ่ะสำหรับท่านใดนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกได้ตามนี้ได้เลยนะคะ มาที่สมัครสมาชิกค่ะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แค่มีชื่อผู้ใช้งานนะคะ สามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลนะคะ สามารถใช้เป็นอีเมลจริงหรืออีเมลที่ปลอมขึ้นมาเองก็ได้นะคะ จากนั้นรหัสผ่านนะคะ แล้วก็ติ๊กสองช่องอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วเมื่อเสร็จทุกอย่างแล้วนะคะ ตรงนี้แล้วนะคะ ก็สมัครสมาชิกใช้งานได้เลยนะคะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะ อ่ะเมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นหน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มหัวใจใน Instagram นะคะ ทุกคนนะคะเลือกไปที่ Instagram ได้เลยนะคะ จากนั้นให้เลือกหมวดหมู่บริการนะคะที่ต้องการเลยนะคะ อ่าจากนั้นให้เลือกบริการที่ต้องการนะคะ อืมเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนะคะมา copy ลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นรูปนี้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่หกอ่ะสำหรับเรื่อง การเพิ่มนะคะจำนวนไลค์โพสหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้ต้องเป็นโปรไฟล์ที่เป็นสาธารณะเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ private นะคะ ถ้าเป็น private จะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ นี่ จากนั้นให้เลือกปริมาณที่ต้องการนะคะเอาสักสองร้อยก็พอนะคะ อ่ะค่าบริการก็อยู่ที่หนึ่งบาทกว่าๆนะคะ จากนั้นให้กดสั่งซื้อนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการที่จะเติมเงินเข้าสู่เว็บนะคะ สามารถเติมเงินเข้าผ่านทางนี้ได้เลยนะคะ มาที่เติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ก็จะมีทั้งหมดหกช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ โอนเงินแนบสลิป True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money นะคะ ระหว่างคริปโตกับ Perfect Money เป็นของค่า ยู เอส นะคะ เป็นค่าเงินดอลลาร์นะคะ คนที่ต่างคนที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถที่จะทำได้นะคะอ่า แต่ละช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีวิธีคำแนะนำบอกตรงนี้ให้นะคะ สามารถเติมเงินขั้นต่ำได้ตั้งแต่ ยี่สิบบาทขึ้นไปได้เลยนะคะ หากมีปัญหานะคะ การเติมเงินนะคะ สามารถแจ้งแอดมินตามไลน์นี้ได้เลยนะคะ เรามาดูที่บริการของเราดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ บริการนะคะ ตอนนี้มีทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะคะ Telegram Twitter นะคะ มีให้เกือบครบทุกแอปพลิเคชันกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็คลิกไปที่ตรงปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้นะคะ มันก็จะมีแบบนี้ขึ้นมาให้นะคะ ก็สามารถสร้างคำสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะคะ และตอนนี้นะคะทางเว็บมีบริการใช้งานฟรีนะคะ มีทั้งหมดสองอย่างนะคะ ก็มีปั้มวิวกับปั๊มถูกใจนะคะ ปั๊มวิวเป็นของ TikTok นะคะ แล้วก็ปั้มถูกใจเป็นของ Instagram นะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ อ่ะแล้วมาดูประวัติการสั่งซื้อของเราดีกว่าค่ะ ประวัติคำสั่งซื้อของเราตอนนี้นะคะ อยู่ระหว่างรอดำเนินการนะคะ ของอันล่าสุดเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาต่างๆทั้งเรื่องการเติมเงินนะคะ เรื่องการเร่งออเดอร์หรืออะไรต่างๆนะคะ สามารถติดต่อแอดมินได้ทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทาง LINE นะคะ ก็สามารถแอดตาม ไอ ดี นี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่สะดวกที่จะแอดตาม ไอ ดี นะคะ ก็จะมีให้สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ จะมีสแกน คิว อาร์ Code ให้นะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ ทางตัวช่วยเหลือนะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ อ่ะก็จะมีหัวข้อไว้ให้นะคะ เรื่องรหัสคำสั่งซื้อคำของน้องแล้วก็พิมพ์ข้อความตรงนี้นะคะ ข้อความที่เราต้องการพิมพ์เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็แนบสลิปนะคะ หรือว่าแนบไฟล์รูปภาพของเราก็ได้นะคะ นี่แล้วก็ส่งตรวจได้เลยนะคะ และแอดมินก็จะช่วยแก้ไขให้ทันท่วงทีเลยนะคะ อ่ะมาดูค่ะ อันนี้นะคะ เป็นการแนะนำเพื่อนนะคะสำหรับใครนะคะ ที่ต้องการมองหาการสร้างรายได้ง่าย ๆนะคะ เพียง แค่ง่ายนิดเดียวเลยนะคะ เพียงแค่แชร์โพสต์ของเรา เอ้ย แชร์เว็บไซต์ของเรานะคะ ง่ายๆเลยแค่เพื่อนๆนะคะ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของตนเองนะคะ อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะ ทางเว็บไซต์นะคะ ได้มีแอปพลิเคชันให้เอาไว้ให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดกันแล้วนะคะ สามารถดาวน์โหลดทั้ง Android และ iOS เลยนะคะ ผ่านมือถือก็ได้นะคะ จะผ่านมือถือ ผ่านคอม ผ่านแท็บเล็ต iPad สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ตอนนี้ ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ อ่ะ และนี่ก็คือ หน้าตาของเว็บไซต์นะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าที่เราเพิ่มหัวใจไปเมื่อกี้ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็กลับมาที่ ไอ จี ของเรา ตอนนี้อยู่ที่หกนะคะ ก็รีครั้งหนึ่งค่ะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ หัวใจก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คำสั่งซื้อของเรานะคะสำเร็จแล้วนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการบริการดีๆอย่างนี้นะคะ เราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ